ก็ feel งานวัดแหละครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยู่ในภาคกลางนะครับถ้าเป็นภาคอีสานก็ ถ้ามีแม่ค้าเยอะแบบนี้ก็ถือว่างานใหญ่นะครับมี สวนสนุกมาลงนะครับ เด็กๆก็ชอบนะครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็หนังฉายนะครับก็เลยเด็กมีแต่เด็กๆนะครับ ตอนเข้างานครั้งแรกนี่คนเยอะมากเลยนะครับหนังก็ฉายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ชดใช้ไอ้ข้าแต่ยังทำร้ายไอเอาไอเอา
มาชมหนังก็มาซื้อปลาหมึกนะครับ
เจ้าเรียกใครน้องชายเหรอ เจ้ารีบจ่ายค่าชดใช้มาเลย ชดใช้เหรอคำว่าชดใช้คือยังไงวะ เสียเต็ม
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้เรามาชิมปลาหมึกที่ ในหนังกลางแปลงนะครับที่โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับโอ้ไม่ใช่ปลาหมึกอันนี้เป็นทาโร่นะครับ อันนี้กี่บาทครับลุงยี่สิบ
ยี่สิบครับ
อ่านี้ ถ้ามีหนังกลางแปลงที่ศรีสะเกษก็นี่แหละครับลุงไปทุกงานนะครับเจอกันได้ ผมจำหน้าคุณลุงได้ชัดเลย มีทุกหน่วยถ้าไปทุกหน่วย
ลุงบอกว่าก็จำเราได้เหมือนกัน
อะไรนะ
ลุงก็จำได้
จำได้นะครับผมนี่นะครับ
ครั้งแรกทักทายอยู่บ้าน
น้องงอก
อ่า
เออ
ที่ว่าหนัง
ไม่ใช่
โอ้
มิสเตอร์เอ
บ้านกลางไม่ใช่
มันน้องงอกน้องงอกมิสเอทีแรกอืมนะครับ
ไปถามผม
ไปทุกทุกที่ที่มีงานหนังแบบนี้นะครับหนังกับหมอลำคุณคุณลุงไปงานไหนนี่เลือกไปงานไหนหรือแล้วแต่
ไปทั้งสองอย่าง
ไปทั้งสองอย่างเลยอ๋อ
ทั้งหมอลำทั้งหนังอะไร
มีงานบันเทิงในเขตศรีสะเกษนี่แหละครับ
ไปหมดแล้วครับ
ก็คุณลุงก็ไปนะครับ
ครับ
เราเจอกันบ่อยมากเลยถ้าถ้าเห็นรถปลาหมึกจอดถ้ามีหนังกลางแปลงก็แบบนี้แหละครับลักษณะ ตอนนี้กำลัง เจริญการช่างกำลังฉายอยู่นะครับเรื่องแรกนะครับไอ้หนุ่มหมัดเมานี่ครับย้อนยุคจริงๆนะครับ เราก็มาซื้อปลาหมึกนะครับเพื่อจะกลับนะครับ เพื่อจะกินนะครับอ๋อซื้อทาโร่เพื่อจะกินครับนี่ครับปลาหมึกยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ แล้วก็มีของเด็กเล่นนะครับหากใครเจอร้านนี้ก็ มาซื้อกันเยอะนะครับ บรรยากาศเก่าๆแล้วก็ คู่กับหนังกลางแปลงของวิถีชาวศรีสะเกษเรานะครับแล้วก็วิถีไทยนะครับ อ่ายี่สิบบาทนะครับทาโร่ปิ้งอร่อยร้อนๆนะครับ คุณลุงก็จำผมได้ขอบคุณครับคุณลุงครับลาแล้วครับสวัสดีครับครับอ่า อ่าหนังกลางแปลงนะครับนี่นะครับคลาสสิกสุดๆ เราก็จะกลับจากดูหนังเราก็จะซื้อปลาหมึกไปกินนะครับเอ้ยทาโร่พูดผิดอยู่เรื่อยเลยเห็นปลาหมึกแล้วก็พูดถึงปลาหมึกนะครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นเจริญการช่างกำลังสาฉายอยู่นะครับ ผู้คนก็เยอะนะครับที่โพธิ์ศรีสุวรรณวันนี้นะครับ บ้านประเดิดน้อยนะครับ บรรยากาศ คนเดินเข้าเดินออกนะครับแล้วก็มีของเล่นครับด้านนอกครับผม อ่า รีวิวร้านปลาหมึกแล้วก็หนังกลางแปลงนะครับ มาถ่ายทำหนังก็เลยขอแนะนำร้านขายปลาหมึกของคุณลุงนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ